พามาชมวิธีการตอนกิ่งพูเนาะค่ะ นี่ ใส่ตุ่ม ใส่ห่อขี้ดิน ขี้ดินแกบผงเนาะค่ะ เอามาห่อกับขอพูที่มันออกรากไว้ก่อนละ นี่ค่ะ เครือนี้ได้สามอัน ได้สามง่าสามต้นพุ้นเด้อ เวลาออกรากแล้วเราก็จะตัดตรงนี้ แล้วก็จะได้ยอดตรงนี้ ต้นนี้ก็จะตัด ดัดนี้ก็จะได้ยอดนี้ โอ้ ได้เยอะค่ะ ตอนกิ่งพูหรือว่าชำพูเนาะค่ะ เฮ็ดง่ายค่ะ นี่อีกกิ่งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ได้อีก ได้ง่าหลายค่ะ ได้ยอดหลายนี่ ตอนไว้สี่ตุ่ม คนเฒ่าเพิ่นอยากได้ก็เลยชำไว้ให้เพิ่น ตอนไว้ให้เพิ่นเนาะค่ะ ยายโต่นบ่มีแม่เคี้ยว ผู้เฒ่าเพิ่นอยากเคี้ยว เพิ่นเลยบอกให้ชำไว้ให้ ตอนไว้ให้เนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดไว้ให้เพิ่นเนาะ แต่ยายโต่นใส่ตุ่มห่อเอา นี่ค่ะ ตุ่มแบบนี้ ตอนกิ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาออกรากออกหยังแล้วก็ตัดได้เลยค่ะ ตัดให้เพิ่นไปปลูกได้เลย ค่ะ